ฮะ
ไม่เห็นมึงไลฟ์เลย
ฮะ
ไลฟ์เลย
ไลฟ์แล้ว
หาเป้าหมายของการไลฟ์ก่อนนะว่าเราจะพูดไปพูดคุยอะไรกับเขา
เฮ้ยจอยหน่อยกดจอยไงวะ
หรืออยากไปให้เขาไปตั้งให้เขาตั้งคำถามจะถามอะไรก็ได้
เฮ้ยโอ้โหขึ้นเป็นร้อยอ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยยูโรจอยไงอ่ะ
ก็จอยขึ้นมาดิ
กดไงวะ
เฮ้ยไหนเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้3-2แล้วครับ
โอ้ยลดมากเร็วสู้
ผมเป็น สายไลฟ์ครับ
วันนี้มาทำอะไรคะยูโรบอกเพื่อนด้วย
วันนี้ผมมา เรียน อะไร
เรียน
รับกูเนาะ
ปรับมิตรภาพครับผมทำ
เรียนอะไร โอ้โหดูสิ
ใช้สื่อครับผมใช้สื่อ
เดี๋ยวขอดูไอ้นี่หน่อยฟิลเตอร์แรงมากเลยอะ
อ๋อไม่งั้นผมไม่รอดครับครู
ฟิลเตอร์แรงมาก
สวัสดีครับ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
นี่ครับได้เท่านี้แล้ว
พี่เบน
28ครับผม28
ผมชวนแล้วเนี่ย
มาตั้ง 30แล้ว
ขึ้นมาใหม่เข้ามาใหม่
ครับ ผมจอยกับยูโร เฮ้ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ไงยูโร
เข้ามาดิ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ไง
เสียงดังปะเนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ไงวะ เปลี่ยนฟิลเตอร์ไง โอ้เปลี่ยนฟิลเตอร์ไงครับ
อ่อนอัวมากอ่อนอัวมากตอนนี้ ตามสาวไปแล้วครับตอนนี้
เป็นไงอ่ะเฮ้ยยูโรเดี๋ยวไปใหม่
สวัสดีทุกคนนะครับ
ไหนอ่ะ
มา วันนี้ผมมา เรียนการไลฟ์นะครับ หนีตามสาวแล้วยูโร สวัสดีครับ My favorite hero you เมื่อตะกี้ครูฝนใช่ไหมครับใช่ครับมาเรียนกับครูฝนครับ ตั้งใจเรียนนะครับครับอันนี้มาเรียนไลฟ์ มาเรียนแล้วมาไลฟ์
ผมไลฟ์กับคุณเลยดีกว่า
มาดิ
ไม่ตีกันครับ สวัสดีครับ ครั้งแรกที่ดูยูโรพี่ยูโรไลฟ์ไปอยู่ไหนมาเอ่ย
โอ้โห มีกีตาร์ไหมวะหากีตาร์มาดีดดิ หากีตาร์มาดีดเลย
ไม่มีมีแต่กอง สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
การ์ตูนเราห้ามอยู่ใกล้กันเพราะว่าเราไลฟ์ด้วยกัน
เรื่องอยู่นี่
อินไว้กูหรือว่ากูต้องไปกดจอยมึงวะ
ต้องจอยเข้ามา
เออนี่ไงตูนจอยแล้ว
จอยยังไงอ่ะกดจอยยังไงอ่ะ
ระดับยูโรขั้นเทพอยู่แล้วเรื่องการไลฟ์
เออรับยัง
พี่เบนหล่อ
มึงต้องชวนมึงด้วย
อันนี้เข้าของผมเหรอ
มากครับ
เออนี่
อ๋อพี่เบนไม่ไลฟ์อ่ะ
ขอไปแล้วเห็นปะ
อ๋อไม่ได้ยัง อ๋อการ์ตูนมาแล้ว
ไม่ได้ถ้าจะไลฟ์ด้วยกันต้องเข้าใกล้กัน
ถ้าอยู่ด้วยกันไลฟ์ด้วยกันไม่ได้นะ
วันนี้มาเรียนบุคลิกภาพนะครับ
ที่ไลฟ์ต่างหาก
เออ สวัสดีครับ
เข้ามายัง
ไม่มันเข้าไม่เป็นอ่ะเข้ายังไงอ่ะ อันนี้หรอ
ได้
จะมี
ยูโรไลฟ์บ่อยน่ารักขอบคุณครับ
หรือไม่ต้องให้ยูโรเชิญอ่ะ
อันนี้เข้าไปยังไงอ่ะ
ก็ว่า
เมื่อวานใช้
การ์ตูนก่อนแล้วกัน
แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวให้อ๋อต้องออกอันนี้ก่อน
ไลฟ์ผ่าน
ต้องออกแล้วเข้าของยูโร
ใช่หรอ ไม่อยู่ด้วยกันนี่แหละออกใช่ไหม
ออกแล้วเข้าของยูโร ออก
เนี่ยมันอาจจะวิ่งเอาวิ่งวิ่งกระตุย
เออมานี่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 
ทักทาย
อ๋อแล้วคนละรายกันใช่ปะ
แต่ ปัดปัดอ่ะ
เราอยู่ไกลกันปะ
พี่เนยอยู่ตรงไหน
ได้ปะพี่แจ็คได้ปะ
เราอยู่ในตึกเดียวกันนะ
เข้าของยูโรเหรอ
ทำไม
เวลาที่อื่นเดี๋ยวมันตี
นี่ไงมาแล้ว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 
เสียงกันอ่ะ
ลงไปข้างล่างแล้ว
เนี่ย อ่ะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ได้
มันไลฟ์คน
เรา
ไปแล้วเข้ามาแล้วมันจะคุย
จะได้ยิน
แล้วผมจะเอาน้องยังไงอ่ะวันนี้ก็มาเรียนบุคลิกภาพ
วันนี้นะคะเราพาเพื่อนมาด้วยค่ะ
งงเด้อ ดูกับตูนเข้าใกล้กันเดี๋ยวเอ็กโค
ออกมาแล้วอยู่ชั้นสอง
เป็นต่อมากอะค่ะว่าพรจอย
ไม่เป็นอ่ะ
หนูออกมาแล้วหนูลงมาชั้
อยู่กันสองคน
นสองแล้วค่ะ
เป็น
ยอง
อันยองอาเซโยชิมิกเต
ก็มีแต่โตนะโตดาโตเตโตโตเต
นะจิจินะ กิโต
ร้องดิ
ฮิโนโตะชิมาตะเกียมากิโต เตโต
เสียงมีความ
การ์ตูน พี่แชป
ว่า
โลนอนวันละกี่มื้อคะ
นอนไม่ค่อยได้นอนเลย
อันนั้นเขาเรียกว่ากิน
อ่ะเหรออืม
เอาอีกปีกเสียง
อยาก เออมา
อยากอะไร
อยากเออไงอ่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ยังไงจริงๆไม่ได้ฟิลเตอร์นะหน้าสดนะ
น่ามากครับตอนนี้
หน้าสด
น้ำผักค่อนข้างสูง
เขาจะพ่อแห่ง ไลน์
เจ้าพ่อละ แดดน่ารัก
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็คือแบบคนไลฟ์แบบ เยอะแยะไม่รู้จะเลือกดูของใครอ่ะ
ครับ
นี่เลย อันนี้ นอนใบนี้แคปครับ
หรือยังอะ
มีแล้ว นี่ไง
120 บาท
ขายของแล้ว
พิมพ์ร้อย F 120ใช่ไหมแล้วพิมพ์อะไร
ขายไม่เป็นครับ
พิมพ์ละ แคปครับ อ่านไป ปากกาแท่งนี้ครับ F เลย F เลย กด
ขายปากกา
ให้
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ความ
เม็กซิกัน
30 บาท บาทครับ
เหมือนเขาเรียก
พิมพ์ 30 F
10
แล้วก็ต้องพิมพ์ปากกาด้วยแบบ
อยู่ด้วยกันทุกคนอะ
อยู่ด้วยกันทุกคนอะตอนนี้
สิ่งสุดท้าย
ขายให้เท่าไหร่ครับ
มันมี อีกด้วย
ขายให้เท่า ไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ประมูลมาเลย
การ์ตูนชิงชิง พี่แชปยังไง รับอะไรไหมครับ
ฮะ
ทำไมนะ อะไรนะ
ฉันขอเข้าด้วยดิ
พอแล้วแล้ว
สูตรตัวนี้
โอ้โหขายสุดแล้ว
แล้ว
ไม่พอเลยพูด
ให้มัน
สูตร
ไม่พอเลย
หนูนี่มา
ไม่พอเลย
ใส่ลองใส่ดู
เฮ้ยเดี๋ยวมันแกะกระดุม
ยูโรรับยูโรรับหน่อย ยูโรรับก่อน
รับใครอ่ะ
รับชิง
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ววะ
รับชิงก่อน ชิงอยากมีฟิลเตอร์อีก
สูตรสีฟ้าสวยๆตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่
รับไปแล้วเหรอ
120
อะไร
เฮ้ยมันอยู่ใกล้กันไม่ได้ถ้างั้นน่ะ
เธอก็ไปที่อื่นสิ
ขาย
ขายได้เร็วจังอ่ะ
ของเร็วๆหน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรกำมะหยี่เลือดหมู กำมะหยี่เลือดหมูตัวนี้ครับอยู่ที่200 บาทครับ200 บาท
CF ค่ะ CF ค่ะ
CF
ใช่
ถ้าชิงอยู่ใกล้พี่แชปเสียงจะเอ็กโคนะ
การ์ตูน CF
โอเค
ลูกพี่แชปไปแล้วค่ะ
ต่อไป
เรียบร้อย
อะไรนะ
เขาบอกว่าถ้าชิงอยู่ใกล้พี่แชปเสียงมันจะเอ็กโคนะคะก็เลยบอกอ๋อพี่แชปไป
ตัวต่อไป ตัว ต่อไปเลย
ดอกไม้ครับ ดอกไม้
ทำไม
200
แต่ว่าอยู่
CF
ไม่เห็นคอมเมนต์เลยเหรอ
หรอ
ดูยังไงอ่ะ
ครับ
อ๋อนี่คนไลฟ์กัน ตอบกันไปตอบกันมาอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอะ ไป อย่าว่าไลฟ์
ไม่ค้างอ่ะ
อย่าว่านะไลฟ์อยู่ที่เดียว
พี่ไม่อยู่แล้วค่ะ
อเดอร์
พี่ปิดแล้วเข้าใหม่
มา ครับ
พอแล้วมาแขวนเรื่องมันไม่ขาย
ไม่ขาย
มา สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเหมือนมาเรียน
ครับผม
เฮ้ยบอกบอยรับหน่อย
ปรับบุคลิกภาพ
ยูโร
มีการเดิน
ยู โรรับ
การ
โค้ช
ยูโรรับพี่แชปหน่อยค่ะ
เรียนเกี่ยวกับทำ branding
รวมไปถึง ด้วย
ใช่
เช่นการไลฟ์ที่ผมไลฟ์เนี่ยเป็นการ ทำให้เรา
ใช่ ควรจะเจอ
นี่ไงนี่ไงพี่มาดิ
ในริวนะครับ
ครับ ไลฟ์บ่อยๆ
ในริว
เขาบอกว่าพี่แชปหาย
ทำมัน เที่ยวพัทยา
รับไม่หน่อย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  รับไม่หน่อย
เข้ามาไง
มาเลย
เข้ามา
ดีนะที่ไม่มารวมกัน
อาทิตย์ นอนอยู่ครับ นอนอยู่
F ยูโรได้ไหมครับ
F ยูโรได้ครับ
ตอนนี้คนละค่ะ
ตอนนี้
นี่พวกคุณลงไปไลฟ์ข้างล่างเหรอคะ
เอาไปสนุกสนุกกับคนทางบ้านหน่อยสิ อ่ะ
ไม่ต้องชวน
ไม่ต้องกวน บอกว่าพี่เที่ยวบอกครูว่าไม่ควร
อ้าวทำไมอ่ะ
เราเห็นเขาบอกผม
ต้อง
ตอนเช้า